สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ แพรมีเป็น TOYOTA VIOS นะคะ โฉมปี 2007 นะคะ คันนี้เลยมานำเสนอ ได้รถบ้านนะคะ สภาพสวยเครื่องเดินเรียบนิ่งมากนะคะ ดูเริ่มเลย กระจังหน้านะคะจะเป็นลายรังผึ้งนะคะ ตัดขอบคิ้วบนตรงนี้นะคะ ด้วยตรงกลางเนี่ยด้วยโครเมียมนะคะ สวยๆเลยมีสปอตไลท์ ด้านข้างนะคะ ชุดแต่งครบนะคะ สเกิร์ต สปอยเลอร์ แม็กนะคะ ดูแม็กขอบ 15 นะคะ คันนี้ได้ซีรีส์ 19555 15 นะคะ แม็กสวยเลยนะคะ ชุดแต่งรอบคัน ดูผิวพรรณนะคะ ด้านข้างประตูตรงนี้นะคะ แต่งโครเมียมติด TRD มานะคะ ด้านหลัง สเกิร์ต สปอยเลอร์ครบเลย คันนี้ รอบๆคันนะคะ สภาพสวย ไม่มีตำหนินะคะ ผิวพรรณดีน็อตเดิมไม่ขยับเลย เดี๋ยวเริ่มดูกันที่ภายในตัวรถนะคะ ต่อกันที่ภายในนะคะ นี่เลยกระจกไฟฟ้า 4 บานนะคะ เซ็นทรัลล็อก ภายในเนี่ยได้เป็นเบาะหนังนะคะ พวงมาลัยเดิม เครื่องเสียงเดิมโรงงานนะคะคันนี้ เกียร์ออโต้ภายในเนี่ยได้เป็นเบาะหนัง นี่นะคะ เบาะหนังดำสภาพสวยเลย ฝ้าเพดานนะคะ ไม่มีเจิม ไม่มีตำหนิอะไรเลยนะคะ นี่นะคะ คันนี้เนี่ยได้สภาพแบบแน่นมากนะคะ อัดได้ถึง104เลย ไม่มี กระดิกเลยนะคะ ฟังเสียงเครื่อง วิทยุแอร์อะไรปกติหมดเลยนะคะ
ที่เคยทานกันอยู่เนี่ยใน
ต่อกันที่ด้านหลัง นี่นะคะ กว้างนะคะ นั่งสบายเลย สภาพเบาะดีมากนะคะ ดู องศาจากด้านหลัง นี่นะคะ ฝ้าเพดานเรียน เนียนกริบไม่มีตำหนิเลยดู มองจากด้านหลังนะคะ สวยงามเลย เดี๋ยวไปต่อกันที่ในส่วนของห้องเครื่องแล้วก็ ด้านฝาท้ายนะคะ เก็บของ ต่อกันที่ในส่วนของห้องเครื่องเลยนะคะ นี่เลย ให้ดูคานก่อน คานเดิม น็อตไม่ขยับเลยนะคะ ดูได้ เครื่องเดินเรียบนิ่งนะคะ น็อตเดิม สวยๆเลย รอยเมคอาร์ตเบ้าโช้คทุกอย่างสมบูรณ์แบบมากนะคะ ดูฝากระโปรง ดีไม่มีตำหนิเลยนะคะ เดี๋ยวไปต่อกันที่ด้านหลังกัน สำหรับด้านท้ายนะคะ นี่เลย ด้านหลังก็ที่เก็บของเยอะนะคะ สภาพดี ดู รอยซีลนะคะ เดิมๆ ฝาท้ายหลัง ก็ไม่มีขยับเลยนะคะน็อตเดิมมาก สภาพดีนะคะ ไม่มีตำหนิรถเดิมๆไม่มีชนนะคะคันนี้สภาพสวยมาก การันตีเครื่องนะคะ เป็นยังไงกันบ้างคะสำหรับ Vios คันนี้ เป็นรถปี 2007 นะคะ สีบรอนซ์เงิน สภาพดีมากนะคะ คันนี้เนี่ยได้เบาะหนัง เจ้าของเดิมดูแลมาค่อนข้างดีนะคะ สภาพสวยกิ๊บเลย ใครที่กำลังมองหาอยู่นะคะ ด้วยสภาพรถเดิมๆ หัวน็อตเนี่ยไม่ขยับเลยนะคะ ราคาเนี่ยแพรเปิดขายอยู่ที่ 189,000 บาทนะคะ ลูกค้าท่านไหนสนใจติดต่อสอบถามแพรนะคะ 0819391844 คันนี้นะคะ เอกสารเล่มพร้อมโอน ซื้อสดไม่มีบวก VAT นะคะ ฝากกด Subscribe ติดตามช่องแพรด้วยนะคะ เพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปต่อๆไปว่าแพรมีรถอะไรมานำเสนอ วันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อน ขอบคุณค่ะ ไปกันเลย